ร้านมือป้าแจ๋ว
จำทั้งนั้นเลย
อืม
แต่ว่าแต่ไม่รู้วันอะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือไหมคะคุณยายแจ๋ว
เจ้าดีที่ไหน เจ้าดีที่ไหน
คล้ายๆกันจ้ะ
คล้ายๆกันนะคะอืม
จ้า คล้ายๆกัน
ไปวิ่งรำคาญหมู่บ้าน
อ่า
แต่ จะเป็นสูตรยายแจ๋วเฉพาะตัวยายแจ๋วคนเดียว
อ๋อ
ไม่ออก
ไม่มีใครเหมือน
นี่
ไอ้วัดเทพมันออกไปนู่นเนาะอ้อม
น่ากินค่ะ สูตรคุณยายแจ๋วเฉพาะเลยนะคะอืม
สูตรยายแจ๋วจ้ะไม่ได้เอามาจากใคร
ถ้าหมู่บ้านปิดก็ไม่ให้เข้า
ค่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอกผู้ใหญ่เขาให้วิ่งนะ
<laughs>
เดี๋ยวล่ะ
ผู้ใหญ่ก็ให้วิ่งกันเนาะ
เออเรายุ่งเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาโกรธเราเลย ลูกค้าให้เขาวิ่งด้วย
นี่น่ากินมากค่ะ
ตามหลักหมู่บ้านนี่มันโอ้โหรถติด
เส้นหมี่ได้แล้วครับ
ป้าของผมว่าเนื้อเปื่อยไม่ต้องลูกชิ้นนะ
โอเค
เพราะผมปกติผมไม่สั่งที่ไหนพอสั่งเนื้อเปื่อยเอาลูกชิ้นมาทุกที
<laughs>
มีเหลืองไหมลูกชิ้น
ครับผม
เขาอยากให้กิน
ไม่หรอกมันคนไม่ยอมอะเนาะ ลูกชิ้นมันต้องแชมป์ โหแต่แพงเนี่ยแชมป์อ่ะ เดี๋ยวโล
แคมก็สู้น้ำยายแจ๋วไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
อ้าวเร็ว
น่ากินค่ะทุกคน
ร้านมือป้าแจ๋ว
อืม
นะ
อืม
ของโบราณต้องคู่กับคนโบราณ
อืม
สามสิบปีแล้วจ้ะแต่ไม่ได้ดัง
โอ้ อ๋อสามสิบปีแล้วนะคะโอ้โห
แต่ไม่ดังเพราะว่าเจ๊แจ๋วขายไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเจ๊แจ๋วทำชุดบิกินี่ขายด้วยเนี่ย
อ้าวจริงเหรอคะ
จ้า
อ๋อตัดขายเหรอคะ
ถักถัก
ครับ
อ๋อถักถักชุดบิกินี่ขายด้วย
เป็นไหมพรมใช่ไหม
เส้น
ใช่
อ๋อโอ้โห
ทุกวันจะเอามาโชว์เดี๋ยวนี้ไม่ได้เอามา
อืม
ไม่ได้เอามาโชว์อย่างสวยเลย
ค่ะ
นี่ยังอยู่ในหุ่น
อืม ค่ะ
ไปกระบี่ส่งไปภูเก็ตจ้ะ
โอ้โห
ขายภูเก็ตใช่
แจ๋ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถักไม่ได้แล้ว ตอนนี้ถักไม่ได้แล้ว
อืม ถักไม่ทันแล้วนะคะ
ไม่ทันแล้ว
อืม
เอาก๋วยเตี๋ยวก่อน
เอาก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะงานหลักเนาะ
อ่า ฮัลโหลอ่ะ
นี่เสร็จแล้วโอ้โห
แจ๋วตัวนี้
ก๋วยเตี๋ยววะ
เท่าไหร่อ่ะ
อ่า นี่ค่ะบะหมี่ค่ะ
เหยียบแม่โดนล้อ
อืม
ก็พี่เหลือเขาบอกของพี่หนุ่มใช่ไหม อะไร
เส้นบะหมี่นุ่มดีค่ะ อืม
อ้าวเมื่อเขาไม่ต่อกัน
อืม วิชาอะไรเนี่ย <laughs> หมูเด้งเป็นไงบ้าง หมูเด้งอร่อยนะ
หมูเด้งก็เด้งอ่ะ
อืม
แต่เนื้อสดเขาก็ชิ้นใหญ่อยู่นะเนี่ย แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือ เขาใส่พริกมาแล้วด้วย
อืม